เทคนิคพัฒนาตัวเองจากคนไม่ได้เรื่องให้เรียนดีขึ้นตั้งแต่0ถึง100ในพอดแคสต์ episode นี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องนึงนะครับที่ผมอยากจะนำเสนอให้กับทุกคนมากเลยนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่เป็นเทคนิคแบบง่ายๆนะครับถึงแม้ว่าหัวข้อมันอาจจะดูแบบโห0ถึง100เลยเหรอดูแบบขั้นตอนน่าจะเยอะมากแต่จริงๆไม่ใช่เลยนะครับจริงๆมันเป็นเทคนิคที่ผมแบบย่อยออกมาคือปกติจริงๆมันมีเยอะกว่านี้แหละแต่ผมดึงตรงแก่นที่มันสำคัญออกมาแล้วก็ เอามาแชร์กับทุกคนเอามาบอกกับทุกคนนะครับที่เป็นคนที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยทำอะไรก็ไม่ได้เรื่องนะครับรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่ไม่เก่งรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่ ทำไมชีวิตเราถึงดีกว่านี้ไม่ได้อะไรเงี้ยรู้สึกท้อแท้กับชีวิตของตัวเองนะครับแล้วก็อยากที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับอยากจะเป็นคนที่เก่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะครับ ก็นะครับสำหรับเทคนิคในวันนี้นะผมก็เอามาจากประสบการณ์ของตัวเองนะครับส่วนหนึ่งซึ่งเป็นส่วนใหญ่ๆเลยแหละที่มาจากประสบการณ์ตัวเองแต่ว่าประสบการณ์ของตัวเองที่ผมเรียนรู้มาเนี่ยมันก็จะมาจากหนังสือพัฒนาตัวเองนะครับหลายๆเล่มนะที่ พูดเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับซึ่งผมก็เอามาสรุปให้ทุกคนง่ายๆเลยมีแค่3ข้อแค่นั้นนะครับถ้าทุกคนเอาไปทำตามเนี้ยไม่ว่าเราอยากจะดีขึ้นในเรื่องอะไรนะก่อนอื่นทุกคนต้องรู้ก่อนว่าตัวเองเนี่ยอยากจะเก่งขึ้นในเรื่องอะไรโอเคไหมครับเพราะการที่เราจะพัฒนาตัวเองได้เราจะต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนก่อนว่าสิ่งที่เราต้องการจะพัฒนานั้นอ่ะมันคือเรื่องอะไรโอเคไหมมันจะไม่ใช่ในแง่ของแบบอุ้ยทุกเรื่องหรือภาพรวมไม่ใช่นะครับทุกคนต้องเจาะไปเลยอย่างเช่นเรื่องเรียนเนี้ยอยากเรียนดีขึ้นต้องทำยังไงใช่ไหม เรื่องของการออกกำลังกายนะครับอยากสุขภาพดีขึ้นต้องทำยังไงหรือแม้แต่เรื่องของการทำงานนะครับอยากให้แบบหน้าที่การงานตัวเองดีขึ้นนะครับอะไรเงี้ยทุกคนต้องเจาะไปเลยว่าของทุกคนเนี่ยเป็นเรื่องอะไรนะครับก่อนอื่นอันนี้ต้องอธิบายให้ฟังก่อนนะครับ ทีเนี้ยพอทุกคนเจาะได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาไล่กันนะครับทีละข้อทั้งหมด3ข้อเนาะ3ข้อนี้นะครับต้องบอกทุกคนก่อนว่าหลายคนอาจจะรู้สึกแบบเฮ้ยรู้อยู่แล้วเฮ้ยกูรู้อยู่แล้วนะครับก็ไม่แปลกนะครับเพราะมันก็เป็นเรื่องที่ผมเคยเอามาพูดในพอดแคสต์ในหลายๆเรื่องแล้วนะครับแต่ผมตรงเนี้ยผมเอามาสรุปให้ทุกคนเนี่ยสามารถทำตามได้ง่ายเลยนะครับมาเริ่มข้อแรกกันเลยดีกว่านะครับข้อแรกก็คือเริ่มจากการเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมรอบตัวให้สอดคล้องกับนิสัยที่เราต้องการก่อน การที่เราจะดีเรื่องอะไรขึ้นได้สักอย่างเนี่ยนะครับมันจะเริ่มมาจากการที่เราต้องเปลี่ยนแปลงกิจวัตรประจำวันของเราก่อนจริงไหมนะครับซึ่งกิจวัตรประจำวันอะไรก็ตามที่เราทำซ้ำๆซ้ำๆอยู่ในทุกวันเนี่ยสิ่งเนี้ยเราจะเรียกกันว่าเป็นนิสัยใช่ไหมครับอย่างเช่นทุกคนเป็นคนที่ตื่นนอนมาทำอะไร ตื่นนอนมาอาบน้ำ กินข้าวไปทำงานอะไรก็ว่านไป ที่ทุกคนทำวนลูปวนลูปวนลูปอยู่ทุกวันเนี่ยสิ่งเนี้ยเขาเรียกว่าเป็น นิสัยนะครับนิสัยนะกิจวัตรประจำวันทุกเนี้ยผมจะถือว่ามันเป็นนิสัยนะครับแล้วการที่เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นไม่ว่าจะเรื่องใดเรื่องหนึ่งได้เราก็ต้องมาแก้ที่กิจวัตรประจำวันตรงนี้ของเราซึ่งก็คือต้องมาแก้ที่นิสัยของเรานั่นเองที่เราทำในแต่ละวันนะครับการที่เราจะแก้นิสัยจากที่ไม่ดีนะครับหรือนิสัยที่มันไม่ได้มีความสอดคล้องกับเป้าหมายเราเลยอย่างเช่นเราอยากจะเรียนเก่งขึ้นนะครับแต่พอเรามาย้อนดูตรงกิจวัตรประจำวันของเราตรงนิสัยของเราที่เราทำในแต่ละเรื่องในแต่ละเรื่องเนี่ยพฤติกรรมของเราในแต่ละเรื่องในแต่ละวันเนี่ยเฮ้ยมันไม่ได้มีส่วนไหนหรือกิจกรรมไหนหรือนิสัยไหนที่มันจะทำให้เราเรียนดีขึ้นได้เลยอย่างเช่นอ่ะเรามาดูกิจวัตรประจำวันของเราแล้วอ่ะตื่นมาทำอะไรอาบน้ำ อ่ะอาบน้ำเสร็จปุ๊บกินข้าวแล้วก็ไปทำงานทำงานเสร็จปุ๊บกลับมาทำอะไรต่อวะ ทำงานเสร็จปุ๊บกลับมานั่งดูหนังนั่ง ดูโซเชียลมีเดียแล้วก็นอนตอนเที่ยงคืนอะไรเงี้ยนะครับสมมุติถ้าทุกคนดูแล้วเฮ้ยมันก็มีแค่นี้นี่หว่าแล้วลองดูซิว่าในแต่ละอย่างมันมีอะไรบ้างที่ส่งเสริมการเรียนเราบ้างนิสัยแต่ละเรื่องของเราที่เราทำในแต่ละวันเนี่ยมีอะไรบ้างที่ส่งเสริมให้เราเรียนดีขึ้นได้บ้างนะครับปรากฏว่าอะไรไม่มีจริงไหมไม่มี เพราะฉะนั้นการที่เราจะมีนิสัยที่ดีขึ้นได้เนี่ยการที่เราจะเรียนดีขึ้นได้เนี่ยเราก็ต้องมาเปลี่ยนนิสัยตรงนี้ก่อนนะครับเราก็จะต้องมาเปลี่ยนนิสัยตรงนี้ก่อนนะอย่างเช่นเราอาจจะต้องเอาการดูหนังสมมุติอ่ะทุกคนเป็นคนที่แบบชอบดูหนังมากชอบดูซีรีส์มากกลับจากทำงานมาปุ๊บ จะต้องดูซีรีส์ทันทีนะครับทีเนี้ย ถ้าทุกคนอยากที่จะไปพัฒนาการเรียนให้ดีขึ้นนะสมมุติทุกคนเป็นคนทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วทุกคนอยากพัฒนาเรื่องการเรียนของตัวเองให้ดีขึ้นเนี่ยมันก็จะจำเป็นที่ต้องตัดอะไรบางอย่างที่มันอาจจะไม่ได้ส่งผลต่อการเรียนของเราออกแล้วใส่อะไรบางอย่างนะครับที่มันจะส่งผลต่อการเรียนของเราให้ดีขึ้นได้อย่างเช่นใส่เรื่องการอ่านหนังสือเรียนลงไปไหมนะครับใส่ในเรื่องของการฟังคำบรรยายในการเรียนของตัวเองดูไหมแบบนี้เป็นต้นนะครับและการที่เราจะดึงอันเก่าออกนะครับแล้วเอาอันใหม่ใส่เข้าไปได้เนี่ย สิ่งแรกคือเราต้องเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมของเราให้สอดคล้องกับนิสัยที่เราต้องการก่อนนะครับ สิ่งแวดล้อมของเราคืออะไรบ้างนะครับผมจะแบ่งสิ่งแวดล้อมออกมาง่ายๆ2อย่างด้วยกันนะครับอย่างแรกคือเพื่อนที่คบ อันนี้อย่างแรกก่อนนะเพื่อนที่คบ หรือคนที่รายล้อมรอบตัวเราอันนี้คือจัดอยู่ในสิ่งแวดล้อมแรกก็คือในแง่ของคนโอเคไหมครับคนที่อยู่รอบตัวเราไม่ว่าทุกคนอาจจะอยู่กับพ่อแม่อาจจะอยู่กับแฟนนะครับหรือว่าไปทำงานแล้วก็ต้องเจอเพื่อนสมมุตินะหรือบางคนไปเรียนแล้วก็ต้องเจอเพื่อนอะไรเงี้ยนี่คือสิ่งแวดล้อมแรกนะครับที่เราจะต้องเปลี่ยนก่อนเลย ดูให้ดีเลยว่าไอ้เพื่อนพวกเนี้ยหรือคนรอบข้างเหล่านี้นะครับ เขาเป็นคนที่ เป็นคนแบบไหนนะครับเป็นคนเรียนดีไหมเป็นคนมีวินัยกับชีวิตตัวเองไหม นะครับ ซึ่งผมรับประกันได้เลยว่า มันไม่เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับ มันไม่เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว เพราะถ้ามันเป็นอย่างนั้น เราก็คงจะไม่มีปัญหาในเรื่องการเรียนอยู่แล้วจริงไหมสมมุติว่าเราคบกับคนที่มันเรียนเก่งอยู่อะมันก็ยากใช่ไหมถ้าเรารายล้อมไปด้วยคนที่แบบมุ่งมั่นเอาแต่จะเรียนอย่างเดียวสมมติอันนี้ผมพูดถึงในกรณีที่เป้าหมายเราคืออยากจะเรียนดีขึ้นนะครับถ้าเรารายล้อมไปด้วยคนที่เรียนเก่งๆอยู่แล้ว เราคงไม่มีปัญหานี้จริงไหมเพราะฉะนั้นเมื่อเรามองไปรอบตัวนะครับ เราจะเจออยู่แล้วว่าอ้าวกูไม่ได้รายล้อมไปด้วยคนที่เรียนเก่งเลยนี่หว่ากูไม่ได้รายล้อมไปด้วยคนที่แบบขยันมีวินัย หรือแบบเป็นคนอ่านหนังสืออะไรเลยนี่หว่าไม่ได้รายล้อมไปด้วยคนพวกนี้เลย สิ่งแรกคือต้องเปลี่ยนตรงนี้แหละนะครับ เปลี่ยนตรงเพื่อนที่คบเนี่ยแหละครับ เปลี่ยนตรงคนที่อยู่รอบตัว เราดูก่อนเลยนะครับว่าเราสามารถที่จะใช้เวลากับเพื่อนที่ไม่ค่อยได้เรื่องเนี่ยนะครับ ให้น้อยลงได้ยังไง แล้วเราจะหาสังคมหรือหาคนที่เขาเก่งๆอ่ะเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในนั้นได้ยังไงนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องตั้งเป็นเป้าหมายแล้วเริ่มทำนะ เราเริ่มทำนะ เพื่ออะไรเพื่อให้เราสามารถที่จะเปลี่ยนนิสัย ที่มันสอดคล้องกับเป้าหมายที่เราต้องการเนี่ยได้นั่นเองนะครับอ่ะอันนี้คือข้อแรกก็คือเพื่อนที่คบ ข้อที่ 2 ก็คือสื่อที่เสพนะครับผมให้แค่ 2 อย่างนี้พอ ข้อที่ 2 คือสื่อที่เสพนะครับ สื่อที่เสพคืออะไรโซเชียลมีเดียผมเชื่อว่าคนในยุคนี้นะครับ ใช้เวลาเนี่ยผมว่าน่าจะเยอะมากไปกับโซเชียลมีเดียพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นโซเชียลมีเดียมันเลยเป็นอะไรที่หรือว่าเรียกอย่างหนึ่งว่าสื่อที่เสพเนี่ยมันเลยเป็นอะไรที่เป็นหนึ่งในสิ่งแวดล้อมของเราไปโดยปริยาย เป็นหนึ่งในสิ่งแวดล้อมที่มีผลกระทบนะครับ ต่อความคิดของเราต่อการกระทำของเราต่อนิสัยในแต่ละวันของเรา อยู่แล้วนะครับ ไปโดยปริยายเนาะเพราะฉะนั้นสื่อที่เสพเราดูก่อนเลยเนี่ยสมมุติทุกคนเปิด Facebook ก็ได้นะครับ YouTube TikTok อะไรของทุกคนแล้วแต่นะครับ แล้วลองถ่ายดูดิ ว่า โพสต์เหล่านั้นที่เราเห็นไม่ว่าจากเพื่อนเราหรือจากเพจที่เราติดตาม หรือว่าจากช่องไหนก็ตามนะครับ ลองถ่ายไปดูซิว่า ในแต่ละคอนเทนต์นั้นอ่ะมันเป็นคอนเทนต์ที่ ส่งเสริมให้เราเรียนดีขึ้นไหม ส่งเสริมเป้าหมายของเราไหมหรือมันเป็นคอนเทนต์แนวแบบเลื่อนไปปุ๊บอ้าวกูเจอแต่ดราม่าเจอแต่คนด่ากันเจอแต่คอนเทนต์อะไรก็ไม่รู้ที่แบบ จะเอาฮาอย่างเดียวเลยอะนะครับแบบนี้มันก็ยากใช่ไหมที่แบบที่เราอ่านนั่งเสพอยู่อ่ะเสพโซเชียลมีเดียอยู่แล้วเราจะรู้สึกแบบเฮ้ยไปอ่านหนังสือดีกว่าเฮ้ยแบบเรียนให้ดีขึ้นดีกว่า มันก็ยากที่มันจะถูกกระตุ้นแบบนั้นได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือเปลี่ยนสื่อที่เสพของตัวเองนะซึ่งอันนี้เป็นสิ่งแวดล้อมอย่างที่2นะครับ เปลี่ยนสื่อที่เสพของตัวเองถ้าเป็นผมนะผมเลื่อนถ่าย Facebook ไปเนี่ยผมบอกตามตรงเวลาที่ตอนผมเรียนเนี่ยแล้วผมต้องการที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยดีขึ้นได้เนี่ยผมเลื่อน Facebook นี้ใช่ไหมแล้วถ้าผมเจออะไรที่มันเป็นแบบดราม่าปุ๊บผมกด เลิกติดตามเลย กดแบบซ่อนโพสต์กดเห็นน้อยลงอะไรเงี้ยอย่างนั้นเลยนะ YouTube เหมือนกันนะครับ TikTok เหมือนกันแต่ TikTok ผมไม่ได้ทำเพราะผมเป็นคนที่ไม่ค่อยได้เสพ TikTok อยู่แล้วมันก็จะเป็นพวก Facebook กับ YouTube ซึ่งทำอย่างนี้เหมือนกันเลยอ่ะเจออะไรที่มันแบบเป็นแนวแบบว่า ชีวิตเราถ้าต้นทุนชีวิตเราไม่เท่ากันเราก็ไม่มีทางที่จะได้ดีกว่าคนอื่นคนเรามันจะดีขึ้นได้จะต้องมีพรสวรรค์ด้วย กดเลิกติดตามกดซ่อนกดซ่อนกดซ่อนให้หมดเลยเอาจริงๆอะไรก็ตามที่มันลดทอนความเชื่อผมอะผมเอาออกหมด เพราะผมไม่ให้เข้ามาอยู่ในโลกของผมนี่คือสิ่งแวดล้อมที่ผมต้องสร้างโอเคไหมครับ และการสร้างสิ่งแวดล้อมแบบนี้แหละมันเลยทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้สามารถที่จะสร้างนิสัยที่เราต้องการที่จะสร้างขึ้นมาได้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอย่างแรกที่เราจะต้องทำโอเคไหม นะครับอย่างแรกที่เราต้องทำเนาะก็คือการเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมรอบตัวให้สอดคล้องกับนิสัยที่เราต้องการสิ่งแวดล้อมผมยกเป็นอันดับ1โอเคไหมครับยกเป็นอันดับ1เนาะ อ่ะจบในเรื่องของข้อแรกนะครับต่อมาคือข้อที่2นะครับเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมเรียบร้อยข้อที่2นะครับ เริ่มต้นทีละนิดนะครับใช้แรงบันดาลใจให้น้อยๆนะ ทุกคนต้องเข้าใจก่อนว่าการที่เราจะเริ่มต้นในการทำอะไรสักอย่างได้เราต้องมี แรงบันดาลใจใช่ไหมสมมุติว่าถ้าเรามีแรงบันดาลใจอ่ะสมมุติทุกคนไปดูคลิปใน YouTube ก็ได้ที่เป็นแบบเรื่องของเกี่ยวกับ motivation ครับสร้างแรงบันดาลใจสมมุติทุกคนอยากที่จะออกกำลังกายใช่ไหมอยากออกกำลังกายให้สม่ำเสมออยากหุ่นดีสมมุตินะอยากหุ่นดีก็เลยไป search ใน YouTube ที่แบบเป็นคลิปสร้างแรงบันดาลใจคลิปแบบคนยกเวทหนักๆคลิปแบบเอ้ยคนออกกำลังกายอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกฮึดขึ้นมาใช่ไหมแล้วเราก็แบบโอเคกูออกแล้วกูออกทันทีเลยตอนนั้นตอนนั้นทุกคนก็แบบวิดพื้นเลยแบบเห็นคลิปปุ๊บวิดพื้นทันทีเลยนะครับอันนี้คือการใช้แรงบันดาลใจในการสร้างนิสัยของเราใช่ไหมครับอันนี้คือการใช้แรงบันดาลใจในการสร้างแต่ปัญหาคืออะไรรู้ไหมปัญหาคือแล้ววันที่เราไม่มีแรงบันดาลใจอ่ะ วันนั้นอ่ะเราจะออกกำลังกายไหม กลายเป็นว่า เราก็ไม่ออกไง เพราะเราไม่มีแรงบันดาลใจเราไม่อยากออก ใช่ไหมนี่คือปัญหาของการใช้แรงบันดาลใจเป็นตัวขับเคลื่อนการลงมือทำนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะใช้แรงบันดาลใจให้น้อยลงได้หรือว่าไม่ใช้เลยได้เนี่ยเราจะต้องเริ่มต้นมันทีละนิดนะครับเราต้องเริ่มต้นมันทีละนิดนะผมขอเล่าประสบการณ์อย่างหนึ่งของผมแล้วกันนะครับให้ทุกคนฟัง ผมเป็นคนที่ไม่ได้อ่านหนังสือเยอะมาก่อนนะครับก็คือเป็นคนที่ไม่ได้แบบชอบอ่านหนังสือนะคือชอบอ่านหนังสือแหละแต่ถ้าเป็นหนังสือเรียนนะจะไม่ได้ไม่ชอบนะครับซึ่งผมเชื่อว่าจริงๆหลายคนก็น่าจะเป็นแบบเดียวผมนะแต่ทีนี้เป้าหมายของผมคือผมอยากจะเรียนให้ได้ผมอยากจะเรียนให้จบใช่ไหมครับแล้วการที่จะเรียนให้จบได้มันจำเป็นที่ต้องอ่านหนังสือไง นะครับทีนี้ผมก็เลยใช้วิธีการหาแรงบันดาลใจให้ตัวเองก็ไปฟังคนที่เรียนสำเร็จใช่ไหมมาเล่าว่าตัวเองทำยังไงจะสำเร็จไปฟังคนนู้นเพื่อให้ตัวเองมีแรงบันดาลใจใช่ไหมพอผมมีแรงฮึดปุ๊บผมตั้งเป้าเลยโอเคพรุ่งนี้ผมจะอ่านหนังสือวันละ100หน้านี่ตั้งเป้าอย่างนี้เลยผมจะอ่านหนังสือวันละ100หน้าปรากฏว่าอะไรรู้ไหมนะครับผมอ่านอยู่วันเดียวอะนะก็คือแบบผมอ่านอยู่วันเดียวแล้ว100หน้านี่คือกว่าจะอ่านจบก็คือแทบทั้งวันเหมือนกันนะ อ่านอยู่วันเดียวนะครับอีกวันหนึ่งเลิกไปเลยนะครับเลิกอ่านไปเลยนะครับเป็นอย่างนี้เลยนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น นะเพราะว่าอะไรเพราะพอผมอ่าน100หน้าปุ๊บผมโคตรเหนื่อยใช่ไหมครับพอผมอ่านจบโคตรเหนื่อยแล้วทีนี้วันต่อมาแรงบันดาลใจมันหมดแล้วพอแรงบันดาลใจมันหมดปุ๊บ ผมก็ไม่รู้สึกอยากทำแล้วไงแล้วผมก็ไม่ทำนะครับ นี่แหละคือการใช้แรงบันดาลใจเป็นตัวขับเคลื่อนนะครับซึ่งการที่เราจะลงมือทำอะไรที่มันใหญ่ๆขนาดนั้นได้อย่างเช่นอ่านหนังสือวันละ100หน้าอย่างเงี้ยที่มันเยอะขนาดได้ทั้งที่เป็นคนที่ไม่เคยอ่านมาก่อนเนี่ยมันจะต้องใช้แรงบันดาลใจสูงมากในการลงมือทำจริงไหมเพราะฉะนั้นถ้าแรงบันดาลใจมันตกมานิดนึงอ่ะเราก็จะไม่ทำแล้วใช่ไหมครับแต่กลับกัน ถ้าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเล็กน้อยมันเป็นเรื่องเล็กๆอ่ะนะครับ ต่อให้ไม่มีแรงบันดาลใจเลยเราก็สามารถที่จะทำได้อย่างเช่นผมบอกตัวเองว่า เฮ้ยลองเปิดอ่านหนังสือเรียนเนี่ยสักหน้าหนึ่งสิ อ่านสักวันละหน้าได้ไหม อ่ะคำถามคือผมจำเป็นจะต้องไปหาแรงบันดาลใจอะไรเยอะๆให้ตัวเองไหม ไม่เพราะอะไรเพราะหน้าหนึ่งมันเป็นไง มันง่ายไหมครับ มันรู้สึกแบบ ก็ทำไมครับเปิดอ่านแป๊บเดียวก็จบแล้วใช่ไหม นี่แหละ พอผมเริ่มน้อยเริ่มทีละนิดปุ๊บกลายเป็นว่าแรงบันดาลใจมันแทบไม่ต้องใช้ นะครับและเมื่อแรงบันดาลใจมันแทบไม่ต้องใช้เนี่ย มันทำให้เราสามารถที่จะเริ่มที่จะสร้างนิสัย อะไรบางอย่างที่เราต้องการที่จะสร้างได้ นะครับพอผมเริ่มอ่านหนึ่งหน้าปุ๊บ ผมเริ่มชินกับการอ่านหนึ่งหน้าแล้วผมค่อยๆเพิ่มเป็น2หน้าวันต่อมาเพิ่มเป็น2หน้า ก็ยังโอเควันต่อมาเพิ่มไปอีกหน้านึงเป็น3หน้าแล้วเพิ่มไปเรื่อยๆจนครบจำนวนที่เราต้องการนะครับอย่างเช่น 40-50 หน้าก็เพิ่มไปเรื่อยๆจนครบจำนวนตามนั้น นิสัยทุกนิสัยเป็นแบบนี้เหมือนกันหมดนะครับไม่ใช่แค่การอ่านหนังสืออย่างเดียวการออกกำลังกายก็เช่นเดียวกันหรือแม้แต่เรื่องอื่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรให้เริ่มทีละนิดนะครับแล้วค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆจนถึงจุดที่เราต้องการโอเคไหมอย่าพึ่งแบบปุ๊บหักดิบเลยตุ้ม เพราะอะไรเพราะส่วนใหญ่มันจะทำได้ไม่นานนะครับส่วนใหญ่มันจะทำได้ไม่สม่ำเสมอนั่นเอง นะครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นข้อ2ก็คือเริ่มต้นทีละนิดใช้แรงบันดาลใจให้น้อยๆนะครับ ต่อมานะครับก็คือข้อที่3ข้อที่3นี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเช่นเดียวกันแล้วก็เคยพูดไว้บ่อยแล้วแต่ก็จะพูดอีกนะครับก็คือมีทำไมที่ชัดเจนนะครับ การมีทำไมของตัวเองถ้าทุกคนเคยอ่านหนังสือที่ชื่อว่า Start with Why นะครับหรือว่าทำไมต้องเริ่มต้นที่ทำไมนะครับคำว่าทำไมเนี่ยมันมีส่วนสำคัญมากที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถลงมือทำอะไรบางอย่างไปได้จนถึงตลอดรอดฝั่ง นะครับเพราะ การที่เรามีไม่มีทำไมนะครับหรือว่าการที่เรามีทำไมที่ไม่ชัดเจนเนี่ย มันทำให้เราไม่มี passion ในการลงมือทำ นะครับ เราอาจจะทำปุ๊บพอเราเจออุปสรรค เราก็จะล้มเลิกไปได้ง่ายๆเพราะทำไมเรามันไม่แข็งไง ทำไมเราไม่แข็งผมยกตัวอย่างที่ง่ายที่สุดเลย นะครับก็คือสมมุติว่าถ้าคนสองคนให้ทุกคนดูอย่างนี้นะ ถ้าคนสองคนนะครับผมพูดถึงเรื่องเรียนแล้วกันนะครับ ถ้าคนสองคนนะครับเรียนคณะเดียวกันเลยสมมุติเรียนคณะนิติศาสตร์นะครับแล้วต้องการที่จะเรียนให้จบเหมือนกันนะครับเป้าหมายเดียวกันเลยนะครับแต่คนแรกเนี่ยผมจะเรียกว่า IA แล้วกันคนแรกคือ IA เนี่ยเป็นคนที่มีทำไมที่ชัดเจนก็คือมันรู้ว่ามันจะเรียนนิติศาสตร์ไปทำไมมันตั้งทำไมของตัวเองไว้อย่างเช่นมันอาจจะมีทำไมที่ว่าเฮ้ยเราต้องการที่จะเรียนนิติศาสตร์ไปเพื่อที่เราจะได้เอาความรู้กฎหมายเนี่ยมาช่วยชาวบ้านที่อยู่แถวละแวกบ้านของตัวเองเพื่อให้ไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบในด้านกฎหมายอ่ะนี่คือทำไมของ A ส่วน IB ทำไมของ IB ก็คือ ก็พอดี แม่บอกให้เรียน เราน่าจะพอเรียนได้มั้ง อ่ะนี่คือทำไมของ IB ไอ A กับ IB เนี่ยความเก่งเท่าๆกันเลยนะครับความสามารถพอๆกันเลยนะครับแต่คำถามคือพอทำไมมันแตกต่างกันแบบเนี้ยนะครับพอทำไมมันแตกต่างกันแบบเนี้ย A ทำไมชัดเจน B ทำไมไม่ชัดเจนเวลา A กับ B ไปเจอปัญหาเดียวกัน สมมุติ ไอ A กับ ไอ B ไปสอบวิชาหนึ่ง ชื่อวิชาว่า นิติปรัชญานะครับแล้วสอบตกทั้งคู่ สอบตกทั้งคู่คำถามคือไอ A กับไอ B เนี่ย ใครที่มันจะ รู้สึกอยากไปต่อมากกว่ากัน นะครับ แน่นอนว่าก็ต้องเป็นไอ A เพราะอะไร เพราะพอมันสอบตกปุ๊บมันก็ย้อนกลับมาที่ทำไมของตัวเองได้ว่าเฮ้ยกูยอมแพ้ไม่ได้ เพราะถ้ากูยอมแพ้สิ่งที่กูต้องการมันจะไม่เกิดขึ้น นะครับ สิ่งที่เป็นทำไมของกูมันจะไม่เกิดขึ้นแต่ไอ B บอกว่า กูก็ไม่รู้อยู่แล้วว่ากูจะเรียนไปทำไมอ่ะไหนๆก็ตกแล้วกูไม่น่าจะเรียนไหวแล้วอ่ะ ไอ B ก็เลิกไปได้ง่ายๆนะครับเห็นไหมนี่คือความสำคัญของคำว่าทำไมมันจะทำให้เราไม่กลัวต่ออุปสรรคอะไรก็ตามที่จะเข้ามาในชีวิตของเราโอเคไหมการมีทำไมที่ชัดเจนมันจะเป็นตัวบ่งบอกอย่างหนึ่งว่าเป้าหมายเดียวของเราเท่านั้นคือการทำมันให้สำเร็จ นี่คือเป้าหมายเดียวของเราเท่านั้นแต่ถ้าทำไมไม่ชัดเจนปุ๊บมันพร้อมที่จะไปทางอื่นได้ตลอดโอเคไหม มันพร้อมที่จะไปทางอื่นได้ตลอดมันคือการปูทางไปสู่ความล้มเหลวนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นถามตัวเองให้ชัดนะครับว่านิสัยที่ตัวเองต้องการสร้างนะครับสิ่งที่ตัวเองต้องการจะพัฒนาเราต้องการจะพัฒนาไปทำไม ถ้าให้ดีคือจดไว้ด้วยนะครับจดใส่กระดาษไว้จดใส่ที่ตัวเองมองเห็นไว้ด้วยเผื่อวันหนึ่งที่เรารู้สึกอยากล้มเลิกขึ้นมา จะได้เอาไอ้ทำไมตัวเนี้ย เป็นตัวถามตัวเองอีกรอบหนึ่ง โอเคไหมนะครับ อ่ะทั้งหมดนี้ก็จะเป็น3ข้อนะครับที่จะช่วยให้เราสามารถที่จะพัฒนาตัวเองจากคนไม่ได้เรื่องให้ดีขึ้นได้0 ถึง 100นะครับทุกคนต้องเอาไปไล่ทำตาม3ข้อนี้ผมรับประกันว่า มันจะช่วยเปลี่ยนแปลง ชีวิตของทุกคนได้แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม นะผมทบทวนให้อีกรอบ อย่างแรกคือเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมรอบตัวของตัวเองให้สอดคล้องกับเป้าหมายที่ตัวเองต้องการก่อนนะครับกับนิสัยที่ตัวเองต้องการก่อน 2 ให้เริ่มต้นทีละนิดนะครับใช้แรงบันดาลใจให้น้อยไม่ต้องไปหักดิบโอเคไหมค่อยๆค่อยๆทีละนิดมันจะเป็นการสร้างนิสัยในระยะยาวที่ดีกว่า ข้อ 3 คือมีทำไมที่ชัดเจน เพื่อเราจะสามารถที่จะฝ่าฟันกับอุปสรรคทุกอย่างที่จะเข้ามาในระหว่างการพัฒนาตัวเองได้ตลอดนั่นเอง ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะกำลังเรียนอยู่นะครับ หรือแม้แต่ใครก็ตามนะครับที่เข้ามาฟังเนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับ Tiger and Rabbit Law ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมโป่ง Tiger and Rabbit Law ก็ลาไปแค่นี้ แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ